สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคน ที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกณที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทองนะครับวันนี้มีรถ คูโบต้านะครับรถแทรกเตอร์ของคูโบต้านะครับ M ห้าพัน เอส ยู นะครับ เข้ามาเพิ่มเติมหนึ่งรายการนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ใบดันผานพรวนนะครับเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ ราคาเบาๆนะครับพี่น้องราคาเบาๆราคา เอามาให้พี่น้องเอาไปใช้งานแบบสบายสบายกระเป๋า นะครับราคาขายนะครับ ราคาขายผมขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามสภาพนะครับ ตามสภาพนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองระบบโฟลองลองดันดูนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปไถนาให้พี่น้องดู นะครับเหมาะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่มีแมคโครนะครับมีมีแมคโครเอาไปดันดินตามแมคโครนะครับ ก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคาไม่แรง ระบบโฟวินทำงานปกตินะครับมาพร้อมอุปกรณ์ผ่านห้านะครับ สภาพยางอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดรั่วซึมก็มี อยู่ซึมๆอยู่นะครับแต่ก็ ทางร้านขายตามสภาพนะครับพี่น้องถ้าเกิดพี่น้องจะปรับสภาพนี่ต้องคุยต้องคุยกันนะครับ ราคานี้นะครับพร้อมเล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับระบบโฟร์ทำงานปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวพอเราลองดันเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเปิดอ่า ดูว่าเครื่องมันมีไอไหมนะครับพี่น้อง เครื่องอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องอาจจะมีไออยู่มั่งนะครับเพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รถใหม่ นะครับ รถอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกวางทองนะครับ พี่น้องมาทดลองขับได้นะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ใบดันก็มีผู้อยู่นะครับใบดันนะครับ ราคานี้พี่น้องท่านไหนสนใจก็ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อุปกรณ์มีให้หน้าหลังนะครับ เราขายตามสภาพนะครับพี่น้องเราขายตามสภาพ ระบบโฟร์ปกตินะครับ รถใหญ่ๆขับนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจาก โชว์ดันเสร็จแล้วนะครับรีวิวการดันเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิว ไถนาให้ดูนะครับ แรงดีนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวตอนไถให้ดู โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เราจะไถเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่ามีไอไหมครับ เห็นไหมครับ มีไออยู่นะครับแต่ว่ามีไอบางๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปไถนาให้พี่น้องดูนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ไถให้ พี่น้องดู นะครับว่า ไถเขาพร้อมไถไหม นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ M ห้าพัน เอส ยู นะครับ เรามาดูกันครับระบบโฟร์วิน พร้อมใช้งานไหมนะครับ ระบบโฟร์วินทำงานปกตินะครับพี่น้อง เมื่อกี้เราก็ไปทดลองดันมานะครับอันนี้เรามาลองไถดูนะครับผานหน้าอยากจะเข้า ลึกกว่าผานหลังอยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นเพียงแค่รอบแรกนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะทำให้ผานหน้าจะเข้าลึกกว่านะครับเราเรามาลองมาดู รอบหลังดูนะครับว่า ผานจะเข้าพอดีกันไหม นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับ เอ็ม ยู ห้าพัน นะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับโทษทีครับพี่น้อง เอ็ม ห้าพัน นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผมขายตามสภาพนะครับสภาพก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับรถก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องก็เอาไปเก็บนิดเก็บหน่อยเดี๋ยวก็สวยเองนะครับ ราคานี้นะครับ ผานหลังเป็นผานห้านะครับพี่น้องเป็นผานห้า เครื่องก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับพี่น้องเครื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดอกยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผานห้านะครับ รถแทรกเตอร์ของเราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่บ้านหนองกวางทองนะครับ อยู่กลางทุ่งเลยนะครับ พี่น้องมาพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับพี่น้องเปิด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ เปิดมาเลยครับ หรือว่า กด จี พี เอส ใน YouTube ก็ได้นะครับ ที่ทางร้านปักหมุดไว้ให้นะครับ หรือจะเปิด จี พี เอส มาที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ จะพามาถึงร้านเลยนะครับ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนะครับ พี่น้องไม่ต้องพี่น้อง บางที จี พี เอส มาจะพามาทางลัดไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดพี่น้องไม่มาทางลัดก็มาทาง มาทางลาดยางก็มีนะครับ มาทางสะดวกสะดวกก็มีนะครับ มีหลายทางที่เข้าที่เข้าถึงได้นะครับ รอบทิศทางเลย นะครับ สอบสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับ พี่น้องก็กดเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับ รถคันใหญ่ๆแรงๆแบบนี้นะครับพี่น้องมีแมคโครนะครับมีรถรุ่นเล็กกว่าเอามาตีเทิร์นได้นะครับพี่น้องมีรถเก่าอยากได้รถรุ่นใหญ่ก็เอามาตีเทิร์นได้นะครับมาตีเทิร์นได้ นะครับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ เพิ่มเติมกันไปนะครับรับทุกกรณีจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับพี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ อันนี้ไถอยู่ สองรอบนะครับ สองรอบได้ประมาณเท่านี้แหละ ก็ถือว่าไถได้เยอะดี นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเน้นย้ำนะครับพี่น้องขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับพี่น้องก็ มาทดลองขับได้มาดูรถตัวจริงได้นะครับ ก็ตามสภาพที่พี่น้องเห็นนะครับ ทางร้านไม่ได้ปกปิดข้อมูลนะครับผมขายตามสภาพพี่น้องรับได้นะครับประมาณนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโล เช่นเดิมนะครับ เกินสองร้อยกิโลคิดกิโลละยี่สิบสองบาทนะครับพี่น้องมีเงินน้อยมีเงินไม่ครบนะครับเราจัดไฟแนนซ์ให้พี่น้องได้นะครับพี่น้อง โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับก็จะมีสี่สิบเจ็ดแรงเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับพี่น้องก็ แฟนคลับคูโบต้านะครับแฟนคลับสี่สิบเจ็ดแรง รอติดตามรับชมได้นะครับรอติดตามรับชมได้นะครับ แถวบ้านช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับพี่น้องฝนตกทุกวันเลยนะครับ ดินนี่ กำลังเปียกกำลังแห้งเพิ่งหยุดตกไปสองวัน นะครับบางที่นี่น้ำขาวเลยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ให้กับทางร้านด้วยนะครับเผื่อผมมีรถดีๆสินค้าราคาถูกๆมานำเสนอพี่น้องพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสินค้าราคาถูกๆนะครับ พี่น้องท่านไหนที่กดติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้กับทางร้านให้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ